แม่คะ แล้วเราจะทวงหนี้ป้าแก้วยังไงดีคะ ไม่ต้องห่วง แม่มีแผนแล้ว ป้าแก้วจ้าป้าแก้วมีของมาส่งจ้า อุ้ย แม่น้องเบลสวย มีอะไรเหรอจ๊ะ คือว่าเรามาทวง มาส่งความสุขจ้ะ ยังไงนะจ๊ะ แม่ทวงหนี้ไม่ใช่เหรอคะ ใจเย็น แม่กำลัง warm up แม่น้องเบลสวยพูดว่าอะไรนะ คือเราอยากชวนป้าแก้วมาร่วมธุรกิจใหม่นะจ๊ะ ขายน้ำมนต์หอม ยังไงเหรอจ๊ะ ก็แค่เอาเงินที่ป้าแก้วยืมไป มาลงทุนกับเราสิคะ รับรองว่ารวยแน่อ๋ออ๋อเรื่องนั้น แถมป้าแก้วถ้าสมัครวันนี้นะ ได้ของแถมสุดพิเศษด้วยอะไรเหรอจ๊ะ ตุ๊กตาผีที่ขยับได้ค่ะ เอาไว้วางหน้าบ้านกันขโมย ฮะ ตุ๊กตาผี ใช่แล้วค่ะ ดูนี่สิคะ อยู่นี่เลย แม่ หนูเนี่ยนะตุ๊กตาผี เอาเงินคืนไปเลย ไปเลยเร็วๆเลย ขอบคุณมากค่ะป้าแก้ว นี่แม่วางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ แน่นอน แม่รู้ว่าป้าแก้วอ่ะแกขี้กลัวผีนะลูก แล้วที่บอกว่าหนูเป็นตุ๊กตาผีล่ะคะอ๋อนั่นแม่ด้นสดนะ เห็นลูกแต่งหน้าจัดไปหน่อย เลยนึกถึงผีขึ้นมาพอดี แม่